บาดนี้ อติตากาลสัมมาโย ในอดีตการผ่านพ้นปีพ.ศ. 2510สิมีเหตุให้เกิดขึ้นสังคมนี้สิเปลี่ยนไป สิทำให้สังคมไทยวิปลาสนักปราชญ์นี้ก็สิแก้บ่ได้เพราะไฟกลุ่มอยู่ที่ใจ ในสมัยนี้เต็มที่เด้อพ่อแม่ลูกหลานเฮาแท้แท้สอนแล้วก็บ่ฟัง ยังพากันไปเล่นเส เพลใจง่ายความอยากอายมันบ่มีต่อก้อยแก่หลังน้อยจึงเปลี่ยนไป จึงทำให้พ่อแม่ได้ผิดหวังน้ำตาพังใจเป็นทุกข์กูสู่วันแลงเศร้า ได้ยินคำคนเว้านินทาหลานของปู่ใจเกิดความหวนนอนแล้วบ่อิ่มตา ลาลานเอ้ยปู่ขอเตือนสติให้หลานสนใจจำไว้แน่ อย่าที่เอาแต่เล่นงานบ้านบ่อยากทำ อย่าที่นำเอาเพื่อนคนบ่ดีมาเป็นหมู่เด้อหลานเอ้ หากได้หลงพลาดพลั้งใจหลานน้อยแตกสลาย ไผสิพาไปเล่นละทางใดก็ตามแต่ พ่อแม่คิดห่วงเจ้าหลานหลายคิดดู ให้หลานคิดนำฮู้กลลวงล่อหลอกหาทางออกให้ได้หลานหลายอย่ากระทำ อย่านำตัวไปมั่วสูบกัญชากินยาฝิ่น เฮโรอีนยาอีหมู่นี้ ยาบ้าให้ห่างไกล หลานอย่าได้หลงเสพตามเขา อย่าได้เอาชีวิตเสื่อมเสียไปตามเพื่อน ตั้งใจเรียนศึกษาไว้ วิชาการอาจารย์สั่ง พ่อแม่ตั้งความหวังไว้แล้ว ให้หลานแก้วสืบตระกูล อย่าได้ผลุนผันเว้าเอาตามใจอยากจะพูด คิดให้รอบคอบแล้วหลานแก้วจึงค่อยจา หาสำนวนมาเว้า วาจาพูดอ่อนๆ ขมและเปรี้ยวเผ็ดเค็มนั่นอย่าสิมี กิริยาน้อมวาจาให้เว้าม่วน มีสำนวนวาดเว้าคนฟังแล้วให้ชื่นใจ หากมันหลานได้เว้านำไผก็ตามแต่ เว้ากับพ่อเว้ากับแม่ มีกิริยาอ่อนน้อมหัว